ถ้าอย่างนั้นตัวปั๊มตัวเนี้ยค่ะเหมาะกับงานน้ำเสียวัสดุของปั๊มต้องเป็นวัสดุอะไรคะพี่เอ๋
อ๋อครับก็คือตัววัสดุของปั๊มเนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับก็จะมีทั้งเป็นเหล็กหรือว่าเป็นสเตนเลสนะครับก็คือตัวเสื้อหลักๆก็จะเป็น body ตัวเสื้อเราก็เลือกได้ว่าเป็นเหล็กหรือว่าสเตนเลสแล้วก็ตัวเพลาเนี่ยก็จะมีทั้งเหล็กแล้วก็สเตนเลสให้เลือกแล้วก็ตัวใบพัดก็เช่นเดียวกันก็มีทั้งแบบเหล็กแล้วก็สเตนเลสก็คือถ้าเกิดว่าที่หน้างานของลูกค้าเนี่ยน้ำเสียเนี่ยมันไม่กัดกร่อนสูงมากก็ใช้แค่เป็นเหล็กก็พอราคามันก็จะได้ย่อมเยาเอานะครับแล้วก็ไอตัวใบพัดของปั๊มตัวเนี้ยก็ออกแบบมาโดยที่ว่าที่มันสามารถสูบตะกอนได้เนื่องจากว่าใบมันเนี่ยจะเรียกว่าเป็นใบพัดแบบกึ่งเปิดก็คือว่ามันจะปิดด้านหนึ่งนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเปิดไม่ได้ปิดทั้งสองข้างเพราะนั้นเขาก็เลยจะสามารถดูดตะกอนสลัดแล้วก็เหวี่ยงออกไปได้โดยที่พวกเศษตะกอนเนี่ยมันจะไม่ติดใบพัดนะแล้วก็ตรงหัวของปั๊มเนี่ยมันก็จะเป็นห้องค่อนข้างใหญ่แล้วก็มันจะมีฝาไว้เขาเรียกว่าฝาหรือว่า
อ๋อ
manhole เนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะเป็นเศษตะกอนชิ้นใหญ่ๆพวกเป็นถุงพลาสติกเป็นเศษไม้เป็นเศษยางเข้าไปในหัวปั๊มจริงๆครับเราก็สามารถเปิดฝาตรงเนี้ยแล้วก็เอามือล้วงพวกเศษขยะอันนั้นออกมาแล้วก็เดินปั๊มได้ปกติเหมือนเดิมครับผม
อืม อ่า